เป็นคุณหนู
มึงนี่โดนโดนผัวฆ่านะตายตายเลยสภาพเจ้าสาว
แปลกจัง
อ่าไปดิกูลงล่าง
กูไปกลางแล้วกัน
กูกูล่ากูล่า ไอเต้ยกับกู
รี รีคอนแป๊บ
ใครเล่นใครเล่นใครเล่นคามิตี้นะ
แม็กกี้
โอ้กูเอง
เชดแม่งสาวแว่นสเปคไอคิมเลย
กูจะฟ้องหญิงสีกูไม่ใช่
หญิงสี่ก็ใส่แว่น อือ
เอากูเลย
โอ้ ยังไว โหด
แหลกเปล่า
โหดจริง
เย็ด
เหี้ย สดคำสดคำเซียนเก่งจริงกับผู้หญิงเนี่ย
<laughs>
เอายังเอาแล้วนะ
เออเออเลย
อะไรวะ
เอาเหี้ยอะไรล่ะเต้ยมึงเนี่ย
บอลบนหนึ่งนะ
สตันเดินเดิน
บนสองละ
ฉันอุตส่าห์มาแกงให้แล้วนะ
ขอ ตอนนี้มึงล้างทุกอย่างที่กวาดหน้าไปทีตั้งแต่รถ
บนหนึ่งนะจ๊ะ นั่นไปกลางชาแมนไปกลาง
เย้
มึงตายไหมเต้ย
สตาร์มาเต้ย นี
เอ่อ แม็กกี้อะทำอย่างนี้ตีบอกว่ามะนาวหมดมะนาวหมดก็ยังไม่กลับเลย
กูจะกลับแล้วไงกูวิ่งกลับแล้วไงกูโดนเกี่ยว
จะกลับอะไรละวน วนตรงแม่น้ำวนไปวนมาหมุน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 เนี่ย
กูโดนเกี่ยวมึงไม่เห็นกูเลย
กูบอกให้กลับตั้งแต่แบบที่กูแบบกูกดใช้มือใช่ป่ะแล้วบอกแดนไม่ได้อะที่ดังเค้นขึ้นไปแล้วอ่ะขึ้นฟอกไปแล้วอ่ะบอกให้กลับแต่แรก
กูได้
มานากูไม่มี
กูกูได้ดงมันด้วยอ่ะดงมันอ่ะ
นกนกนกหรือสัตว์นกหรือหรือหรือ
ไอ้ลิงลิงธรรมดา
ลิงอ๋อลิงธรรมดา
แค่ลิงธรรมดาก็ปวดหัวแล้ว ใครจะซื้อเออปัญหาหนักอยู่ตรงนั้น
แป๊บนึงนะคิม
ฮะ
แป๊บนึง
มาเหรอเนี่ยเร็วจัง
อุ้ยเหี้ย
นี่ไงกูบอกว่าระวัง
อู้ได้อยู่นะ ซ้ายซ้าย
ออกไปเลย
เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
หยีแตก
เยอะ
เดือดเดือด
หาย
มานาก็ไม่พอเมื่อกี้แดดไง
ทำได้เท่านี้แหละ
เหี้ยบอมบ์เดียนแม่ง ระเบิดลงหัวกูเลย
บอลยังหายเลยมันจะมาเอากูไหมเนี่ย กูจะเป่าบีบ
ไม่มีไม่มีไม่มีโชกเลยโชกเลยเอาเลยเอาเลยอยู่ล่างกันหมดเมื่อกี้ร้องเพลง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ร้อง ร้องเพลงกูฟังหน่อย
โอ้ยกูโดน หมุนอีกรอบนึง
มันไปไหนหมดแล้ววะตายหมดแล้ววะ
ตายหมดสิ
โอ้ยไม่ทันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลาง
ดีนะเต้ยร้องเพลงให้เอระเบิดได้ไปเลยไม่โดน
แต่กูตาย
เออ
เออนะ
นี่แหละหน้าที่มึงที่น่ารักที่สุดแล้ว
โอ้โหว่าคีบจะมาครับ
เยอะกว่า
โอ้ เย็ดแม่เหี้ย
โอ้โห
ตาบอดแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเลือดมันหมดนะ ยี่แล้วไข่ไอติม
ติดงอก
ไปขายไอติมไม่สยอง
กูไม่แดกได้ปะ พยายามจะเยียดให้กูจัง
โอ้โหอันติเลยมัน
ตายป่ะมันอ่ะ
ไม่ตาย เยี่ย โอ้โหช้าไปเต้ย
เฮ้ยไม่ทัน
ติมไอติม ไอติมไอติมอีดอก
นู่นนู่น
มันปั่นน้องโป่งเลย
สั่นน้องโป่งเลย
มันนงมันนานี่แบบ
กูนี่ อยากกินไอติมมาไม่หยุดไม่จอดให้กูเลย
ขำปั่นน้องโป่งเลย
กูตกไป
มันปั่นเร็วมากไม่เห็นเหรอเกมเทสมา
อย่างกับทูเดฟองก็ทูเดฟอง
เออไม่ ที่ว่าแข่งรถรถที่ต้องฟ้องมั้งไอสัตว์ปั่นรถไฟอะ
ปั่นเหมือนไม่มีถังไอติมอะ
เจมเขามี Mission Impossible อยู่
เนี่ยสี่ตาห้าตัวเนี่ย
ไปเลยไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห เร็ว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 
ตาบอดแล้ว
ตันได้ไหมสักตัว
ดอก
โอ้ไพเรตไปตีกันอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวกูไปช่วยเต้ย
ไฮเลทไปตีกันอยู่นู่น
สวัสดี
เอาผีกูเข้าข้างล่างแล้วนี่หว่าไอ้สัส เปิดไล่ทั้งวงแตกเลยเมื่อกี้
โอ้
เอ้าโทษโทษเจมส์
อีดอก
เออ
ตายไปเจมส์
ไปแล้วกำลังไปแล้วกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอ้ยกลับบ้านแล้ว
อุ้ยอุ้ยของ
เฮ้ยของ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 
ของมา ของมา
เจมส์
ฮะ
ไอตัวที่อะไรอ๋อ
ไปไหมน่ะ
อะไรนะแต่เกียสยองคองมาจากไหนอ่ะพี่เรียกมาทำไมวะ
กูเองกูซัมมอนคองมา
ถุย
ก็เฮียแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมแม็กกี้มันได้วะกูงง
อุ้ย
ร้องเพลงโอ้โห
ไม่ทันแล้วเต้ยกูตายแล้ว
เต้ยเป็นยี่ทุกรอบเลยกูต้องตายก่อนแล้วค่อยร้องเนี่ย
เออกูต้องตายก่อนแล้วค่อยลง
ไม่กูกูมองแต่ Dark lady ตัวเดียว
มองกูนี่กู
เอ้ายังไม่ตาย ปล่อยก่อนดีไหม
เอาเป็นตัวตัวได้ปะ
จับ
เออ เอาเว้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันขยันในตอนนี้วะเนี่ย ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย
เอ้ยกัปตัน
ดังเก้นดังเก้น
กัปตันกัปตัน
โอ้ยชี้ป่า
ดูเลยนะ
วาร์ปแล้วมั้งเนี่ย
ตึงตึง
เอ้ย
โอเคนั่นเรื่องนี้เลย
ส่งคลิปด้วยนะผมมา
แต่พวกเรา พวกเราก็มาโคตรเร็วอ่ะพวกเราก็มาโคตรเร็วเลย
โอ้คลิปเยอะ
ของกู
โอเคโอเคโอเค
โอ้เต้ยมึงจินตนาการ
เอ้ย มึงมาลีนจินตนาการมึงล้ำลึกเกิน
โค้กไหวไหม
มีมานานหน่อย
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเล่นๆไปเลย
ตาบอดแล้วข้างหลัง ไอ้ติงตาย
แม่งทิ้งทิ้งไอติมไว้ด้วย ขอรีมานาหน่อยใครมีรีมานามั่ง
กูร้องเพลง
เฮ้ยเหี้ยผีตอด
อุ้ย เอ้า เยี่ยหลับนอนเฉยเลย เดินพลึบเดียว
โอ้ยตายตาย โอ้ยไอ้เหี้ย
บูทแบกไม่ต้องมีของเว้ยวิ่งครับวิ่ง
เวงสิครับ เอาแล้วผีผี
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาดาวไม่พอเอ็ดบ้า
ดู เอาแล้วครับผีกลับ
เจ็ดสิบห้าครับ
โอ้โห
อ๋อฟิน
อีอีดากอีดากหลอด
ฟิน ฟินเวอร์
ฟินเวอร์
กลับได้ฟินเลยกูน้องอยู่ไหน มันต้องไปส่งไอ้นั่นแน่เลย
อยู่ดัง
ส่งแล้วบินกลับตรงนี้แน่เลยจินตนาการกูเยอะ
เอาแล้วเว้ย
เนาะ
นี่ไง
เฮ้ย
ไหว
ไหวไหม
เว้ย
<laughs>
เอาแล้วมึงแค่นี้ละมึงต้องวิ่งกลับให้ได้ก็พอละ
อีดอกไฟกับกูเหรอไฟกับกูเหรอ
เพื่อนมันไปแล้ว
อีดอกกูไม่ไปแล้ว
คนต่อไหม
เตยลาก่อน
เอ้ยเอ้ย โอ้โห
เตยลาก่อน ขอโทษเตย เตยกูรักเตยสุดเลยเกมนี้ ไปพวกกูได้เอาแล้วภารกิจ
เฮ้ยไม่พกวาไปด้วย
Mission Impossible Mission Impossible
ตายแล้วไม่พกวาไปด้วยนี่ก็ตายนะเนี่ย ผีตาม
ผีมันเห็นป่ะ
เห็นดิ
เห็นเหรอแสดงว่ามันก็มึงจะหายตัวทำไม
โอ้ลากคีบมาด้วย
กูไปแล้ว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 กูท่องอยู่กูท่องอยู่กูไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เนี่ยแทนพี่เป่าวันนี้
นั่นเนี่ยมาแล้ว
รอดว่ะ
ดูตัวอีกทีก็เลยว่าเออวาร์ปมาแล้วอ่ะ
ทำได้แค่สองตัวเอง
เหี้ยน่ารำคาญเว้ย
วิ่งเร็วเต้ยวิ่งเร็ว
กูลังวิ่ง
ไอ้เนี่ยใบตีแม่งโอ้โห
แมงฟอร์ด
ไอติมแม่งบินได้เว้ย
อ่ะเป็นไอติมบินได้
อะไรวะ
แต่เป็นแมกนัมแน่เลยราคาแพงบินได้ เดี๋ยวมันจะเป็นโคสโตนแน่เลยอ่ะไกลแล้วไกลแล้วใกลเป็นโคสโตนแล้วแม่งบินได้
รอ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 
เลย
อุ้ยดู เอามาดิ
ติงเต็กติงเต็ก
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวมันมา
มานะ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 
มานามานามานา
ไม่ถึงกู
เฮ้ยคลิปล่างไว้คลิปล่างโอ้ยมีคนไปเคลียร์แล้วอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่น้อง ให้ยากลับเถอะกลับเถอะพี่
โอ้ชิ
บายจ้ะทุกคน
กูอีกแล้วเหรอ
ใครอะใครโค้โค้งลาก่อน ไม่ได้หรอกเราไม่ทิ้งเพื่อนเรารักเพื่อน
โอ้โห
อ้าวยอมมันจะมีเหตุที่โลกไม่ได้ อีปอบตาบอด
โอ้ยเสียงอะไรวะ
ตาบอดไม่ไง
รอตีแล้วเดี๋ยวจะไปดันป้อม
ขอสองร้อย ตามพี่หมี
มันอยู่ริมอ่ะมันรู้ไต่อ่ะ
โอ้อะไร
เหี้ย เอาอีเนี่ยก่อนอ่ะ
ดอกปะ เย็นแม่โอ้
โอ้ยแม่เย็ด
กูจะอยู่ไหนกูจะอยู่ไหน ดีที่
เรียกกูติด โอ้
นี่ไง
โหติดฟอกอีก
เปิดดา
โอ้มันอยู่ข้างบนอ่ะ
กลับเลยกลับเลย
โอ้ยไม่ทันแล้ว
วินบล็อก
จิ้มจู
เพิ่งวินไปเมื่อกี้
บูทแบบตัวเดียวเลยทั้งเกมอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
มันไม่เข้าเลยอ่ะ เข้าไปเข้าหลังๆเลย
เปิดก็ไม่เจอเมื่อกี้เข้าหลังจริง
เอออย่าลืมนะมันมีอันติอยู่
จริงเข้าหลังเลย
เออ แต่มันใช้ไม่ได้ตอนนี้ สวยนะ
เฮ้ยดีนายดีนาย
สวยสวยกันสวยเมื่อกี้รวบสวยมากเมื่อกี้กูเข้าไปแดกตีแบบกระจายอ่ะ
กูเอาบูทแบบไม่ได้อ่ะ
หืม
ไอ้บอม
หาบูทแบบ
กี้สวยจริง
เสียอย่างเดียวกูหาบูทแบบไม่เจอเมื่อกี้
เออเฮ้ยนี่ไงอยู่อยู่แถวนี้
ไปเลยคิมภารกิจของนายมาแล้ว
ข้างล่างนี่ได้อยู่นะ
โอ้บูทแบกก็ดิบูทแบกข้างหลังข้างหลังอะไรวะ
ข้างล่างนี่ได้อยู่
วุดแบก
เชมพู
เฮ้ยไอ้
ไอ้ติมติม
กูไม่กิน
เย็นเดี๋ยวป่วย
ไม่กินโว้ย
หนึ่ง
ระวังนะพวกมันเปิดนะ
เยอะ
อืม
อย่าไปเอาอย่าเอามันอย่าเอามัน
โอ้โห โดนระเบิดว่ะ
ทีเดียว
รอเลย
ล้อม
ดัดมีไหม
ทันไม่ทันว่ะ
เนี่ย
ระวังมันมาสวนนะบูทแรกอ่ะอีตัวเดียวมันเก็บหมดอ่ะ
เนี่ยล่างล่างแต่เลยนะ หมดแล้ว รอรอนะเต้ย ไปแทงไปแทง
มาแล้ว
ไม่สน
โอ้ยแอคเซอร์เข้ามา โอ้โดนมันกรโคตรแรงแอคเซอร์อะ
กลับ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 
อืม
วิ่ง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 
วิ่งกลับเก็บแล้วกลับเลย ทิ้งไล่ทิ้ง ลาก่อนไอ้เหี้ยแฮมเมอร์แฮมเมอร์ลาก่อน
แฮมเมอร์
เขาสู้สุดขาดใจแล้ว
เราเราจะไม่ลืมนาย
ไป แบบนึง
โอ้แต่ละอย่าง
เกมตายนะเว้ยเจม
ดัดมีดัดไหมมีดัดไหม
กู
โอ้เฮียไม่ทันว่ะ
โอ้เต้ยเอ้ยกูซื้อเกิดเว้ย ลุย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน อีกวิ
เออกูจะตายอยู่แล้วเออ
หมดไหมหมดไหมหมดไหม
ขึ้น กูซื้อเกิดมาคุ้ม ขึ้น
แต่กูไม่มีผีนะ
กูตีแรงมหาศาล damage นี่
บนก็ได้ล่างล่างก็ได้อุ้ยบุ๊ดแบบซื้อเกิดว่ะ
มาตัวเดียวไม่กลัว
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวกูเติมเลือด
ทีมระวังมึงอะปิว
อุ้ยเฮียกู
แหมกูฟิว <laughs> จ่าแวะไปแล้ว
เยอะ มันจะไปเติม
อยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นเลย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  แค่นี้ ระยะประชิดอะคนเดียวเราไม่อยู่หรอก
กูอยู่ข้างๆนี่ไว้ก่อนนะ <laughs> อยู่ข้างๆไอ้เจมไว้ก่อนนะตอนเนี้ย เอ้ยเฮียแล้ว
ข้างหลังข้างหลังเฮ้ย
ปลดหนูแล้ว
เฮ้ยเฮียโอ้ยเฮียกดผิด
พอพอพอ
บอกแล้วกูดูกูเดือดกูเดือด
ผี
โอ้เยี่ยมกดซื้อเกิดแล้วกดผิด
โอ้ยโอ้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาไง กูไม่รอดแล้วแฮมเมอร์
รีเจน ต้องมีรีเจน
มันมีแม่งนี้ว่ะ
แต่ไม่มี เด็กเจอ
ตายไหม
ชนะยังวะ
เข้ามาเร็วๆเดี๋ยว
คีปมันดันจะแตกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวมันนับริเวอร์
มันค้างอะดิ
หลุดไปแล้ว
กูมาก่อน
ไปไปกับคีปนี่แหละ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กาย เออเออ
เฮ้ยเรียกกูสามพันห้าเออมาดีมาดีเออเออ
เออ
มาดิเออก็เป็นกูสี่ร้อยห้าห้าสิบกว่า
เออมาดี
แม่งมาแล้วนะ
เอามา รวด แล้วแล้วก็แพ้โดนสวน
ไอ้ผีมึงจะไปไหนของมึงเนี่ย
เฮ้ยกูถ่วงเวลาให้คีป
เออเออ
อ่าเห็นไหมคีปมาแล้ว โคกแล้วบ้านจะแตกแล้ว
บ้านใครบ้านมันหรือบ้านเรา
โอ้บ้านจะแตกบ้านเราเฮ้ยบ้านมัน
บ้านมันบ้านเรา
กูเข้ามาในป้อมอ่ะกูเดือดอ่ะกูเดือดอ่ะ
โอ้มาแล้ว
กูเดือดอ่ะ
เกือบไม่ทัน
ทันปะวะ
ทันทันทัน
อ่ามีเหี้ยอะไรเข้ามาแม่งจบพอดี
วันนี้วิ่งออกกำลังกาย
โอ้โหเยี่ยวเหนียวเลย้ตานี้
โอ ย
โอ้ทำไมตังค์
เยี่ยนาชิบหาย
ทำไมตังค์มาได้
บอกเลยว่าเดือดอ่ะเข้ามาในป้อม
ทำไมตังค์มาได้เยอะ